ดีนะครับมันเป็นการตัดสินใจว่า จะยังไงดีคืออันเนี้ยมันเลยแบบว่ารู้เลยว่าเขาก็มีปัญหา เราเห็นความสำคัญของ คนเป็นโรคเดี๋ยวนี้คนมันเป็นโรคซึมเศร้าเยอะอีกอันหนึ่งคือโรค OCD เนี่ยคนไม่ค่อยรู้จักเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากถ่ายทอดความรู้สึกของคน ที่เป็นโรคเนี้ยทั้งสองคน ให้คนดูได้เข้าใจว่า จริงๆแล้วเขามีความรู้สึกและอาการของเขาอะมันเป็นยังไง อันเนี้ยถามว่าบอกใคร บอกคนดู
บอกแล้วว่าระวังชน
ยิ้มก่อนอะ
อย่ายิ้มนิว
เหมือนใครจะยิ้มก็ไม่รู้นะ
ช่วยด้วย
นะครับวันนี้ ผมยืดครับนิวหรือว่ายืดนั่นเองแล้วก็นี่คือปุยเมฆหรือว่าน้องแองนั่นเองอ่ะวันนี้ถามปุยเมฆได้เลยครับว่าปุยเมฆรับบทเป็นอะไร
อ๋อค่ะหนูเล่นรับบทเป็น แองค่ะ
เลิกคอ